ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิเห็นความจริง แล้วเด้อ
แม่น อย่างอื่นเสร็จเรียบร้อย อืม ประมาณนี้
เป็นได้ได้สั่ง <coughs> เทตีนบันไดไว้เลย <coughs> ถึงบ่ พอดี <coughs> เออ
แจ๊บโอ้จะตัดคือแน่นอนแท้
<coughs>
พอดีเลย
พอดี พอดีเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ โอเคแล้ว
อันนี้แผ่นลบ
แม่ถ้ากระเทแล้วมันยังเปียก
อากาเทแล้ว
เขียนนั่งใส่อันนี้นะ
ยัง
ว่าเด้อสิเขียนชื่อสิ
บ่ได้
เดี๋ยวเขียนชื่อสร้างไว้
บ่บ่อย่าไป
สร้างเป็นคนเห็ดเป็นบ่
อย่าไปใส่ไว้
อ่ะงานว่าอยากสลักสื่อ
<laughs> เช็ค
อ่าสร้างไว้ พวกเราไปขึ้นมาคามอยู่ไสป่ะ ถ้าไปขึ้นมาคามอยู่ไส
ในบ้านนี่บ่
ในบ้านนี่
ไปแต่เช้าคุณบ่
เออแต่ประมาณ
เออไปนำมาโลด
เพิ่นอยู่ในเทิงเฮือน
ถอยรถก่อน ถอยรถไปจอดอยู่ผมก่อน
ไปกับไป
อย่าไปว่าว่าอย่าไปว่าออกสื่อว่าข่าวเบิดเด้อเมื่อวานได้ข่าวยักสอบมันบอกบ่าวเวียงเนี่ยเด้อ
มื้อก่อนมาจักบอก
ในเอฟซี
มื้อก่อนมื้อมื้อก่อนน่ะไปขอเขาเมื่อวานนี่เพิ่นเอาข้าวมาให้เออจังหน่อย เอฟ ซี เข้าใจผิดเด้อเนาะ
หัว เอฟ ซี ปฏิว่านั่งนี่คือมาตัวเก่งถ้าปฏิว่าไอ้หน่อย
อืมมื้อก่อนน่ะเจ้าไปขอเดี๋ยวเมื่อวานนี่บ่ลาวเอามาให้อืมอืมอืมบอกให้ เอฟ ซี เข้าใจนำนะจังหน่อยว่าตัว
ใส่ใส่เรียบร้อยเนาะ
ไปขออยู่เมืองชนพุย่างไปบ่
นี่หมอง
อื
มันก็ตาย
ม
ประตูเรียบร้อย
ยาหยังอะน่ะ
ประตูนี่นะเปิดข้างนอกไม่ได้เปิดข้างใน
ยาดีขี้ฮิต
มันก็ง่ายแล้วเนาะแก่มันมันก็ได้แบบ
อืม
งามมันใส่กระบอกงาม
งามบ่
ที่กระบอกงามเพื่อนเรางาม
งามกว่าอะไรครับ
พอดี
พอดีเอาเจาะ
ยังอ่ะ
พอดีเอาเจ้าพอดีอยู่กันพ่อแม่ลูกเขา
พอดีแล้วเออ
อืม
บ่ใหญ่บ่น้อย
โอ้
ชุมเจ้ากินปลาแดกบ่จักมันเลยบ่นานเช้า
ครับเลย
ทำปลาแดกทำเป็นคั้นนี่เขาบ่ให้กินนะปลาแดก
สปูนไป
คนกึกไปใช้คือเงียบได้มันอยู่เฮือนทั้งเฮือนนี่อืม
เออแต่ก่อนนี่นะ
เอาเอาก้อนขึ้นมาให้แน่
อยู่ในใส่
อยู่ในมันเบาะหนังเลย
คันก็คันไปหาน้อง
มันสิบ่ตกลงกว่าเก่าบ่นี่
ของผู้หญิงให้เคยก็แต่เฮิง
<coughs> เอาก่อน <coughs> เอาก่อน ก่อนไปให้เขาสั่งเขาใส่ประตู
อืมเปื่อยๆครับหมบ่เห็นกันได้โดนเลยเนาะ
เอาสร้าง เรือบ่จากใหม่ของกันไดเนาะ
เพราะว่าแม่นจบงานน่ะจบมื้อนี้บ่จัก
บ่โอ้มันบ่แล้ว
ฮะ
บ่แล้ว
บ่แล้วบ่คันใดมานี่
สิเฮ็ดได้บ่นี่บ่แห้งเฮ็ดได้บ่
อืมนั่นแหละมันบ่แห้งนะตัว
ผมดูผู้ไปซื้อ
มันใหญ่ แต่ก้อนน้อยก็
อ่า ไปซื้อก่อนหน่อยมา
มันบ่มี
มันบ่มีจะมาซื้ออีกแต่แล้ว
ว่ามันบ่มี แต่ว่ามันใส่ได้
ใส่ไปโลด
มันเป็นนั่นเด้
เออมันใส่อยู่แล้วก็อยู่
เป็น
กระหลอกข้างในซื่อเฮ้ย
อืม มันก็ล็อกอยู่คือกัน
เอาคือจอหูอ่ะนี่
ประตูประตูประตูเจ้า
ฮะ
<laughs> ระบายอารมณ์
บ่ดี
บ่ระบายอารมณ์
อืม นะ
เจ้าเจ้าเลือกบ่ดีเอง
อืม
ก็อย่าแล้วเจ้าของเขาไปเลือกเอง
เนาะ โอ้ยมันก็มีอยู่แล้วเนาะ มันไว้
ไม่อันนั้นเด้อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็อิหยังกัด
เป็นแม่ มันเป็นแม่เลย
ไม่ไม่ไม่อันนะ
มีแต่ ซื้อยิบซ้ำแล้วก็มาโป้ข้างใน มันบ่ให้
ซื้อยิบซ้ำ
อ่า
ของเขาเอง
อันนั้นแหละจังหวะ
อ้าว เอา
โป้แล้วก็ติด
เฮ็ดให้ซ้ำนี่กันเนาะ
อ่า ติดแอร์เอาเองแหละ
เป็นบุญของเขาแล้วเขาต้องหาหาเฮ็ดเองบัด
นั่นแหละ นั่นแหละจังหวะคันเฮ็ดได้ดีกว่านี้
เว้าหยิบ
เขาเฮ็ดให้ซ้ำนี่เลย
ยังว่าหยิบทรงหยิบสับนะ
ยิบใหม่ก็พอแห้ง
เอากันยังว่ายิบซ้ำกันยังว่า
อืม
บ่
ให้เขาหาเอาเอง
แต่ยิบใหม่ก็พอแห้งแล้วเนาะ
อืม
ล็อกข้างหรือว่าล็อกอะไร
ใส่ใส่เลยรู้เลย
ล็อกข้างนี่บ่
เออ
ล็อกนี่บ่
อ้าว
ไม่ได้ล็อกแบบนี้เนาะ
อืม
เอาตัวหนึ่งกับล็อกทั้งเทิงตัวหนึ่งกับล็อกค้าง มันมีสองอันเลยจ้ะ
ได้ได้ได้เอาที่เจ้า ถนัดจะสิล็อกลุ่มล็อกเทิงก็ได้หรือสิล็อกเทิงอันหนึ่งล็อกข้างอันหนึ่ง
ล็อกค้างอันหนึ่งแล้วล็อกค้างอันหนึ่งแล้วก็ล็อกตัวเทิงอันหนึ่งจบ
นี่เนาะ
อืม อันนี้วางนี่อันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาลงมาอยู่ลุมนี่ก็ได้
ประมาณนี้
เออ อ่า
เหล็กลายพอเนาะ
เออ จบบาท
มื้อนี้ โอ้มื้อนี้สร้างรับเงินเลยตัวนี่
โน้รับก็บ่ผิดนะ
จ่ายเลยบ่
อะไร
บ่พาวดอกงานบ่แล้ว
<laughs> ว่าตัวยันตัวนี้ <laughs> งานเรือคันใดสิเป็นหนี้ว่าให้ดีเนาะ
บ่บ่บ่
เจ้าอยากต้นเจ้าก็ต้นเลย
<laughs> งานแล้วแล้วเนาะ <laughs>
สิมาเอาพริกอีกเด้อ
แล้วแต่แล้วอ่ะ
เจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าบ่ได้แบ่งให้น้องกินบ่
จ่ายก็ได้บ่จ่ายก็ได้เอาบ่เป็นปัญหา
แบ่งกัน
ติดหนี้ไว้ก่อน
อืม
ช่างมันว่าติดหนี้ไว้ก่อน
อืม
ข่อยเฮ็ดข่อยก็ยังได้เงินละว่าบ่
เจาะเลยไปอยู่ตรงหลัก
ตัวใด
คนตีหั้นนะ
เออ
โอ้ยเขาเจ้าก็มักบัดนี้เนาะคนตีหั้นนะ ด้ามสันๆนี่นะ
ตัวใด
เพิ่งสังเกต
อืม
ตัวใด
ถนัดได้มักด้ามสั้นๆ
อ่า
เออ
ใส่บ่ได้คือกับบ้านเฮาแต่บ้านเฮานี่ยาวๆ
โอ้ยก็มักยาวคือกันนั่นแหละมันสุกเสริญแล้วก็ใส่ไปมันหักจังซี่
บ่แล้วมันคือ
ฉุกเฉินบ่มันก็
กันเบิ
เออ
คือกันเบิดเนาะ
ดแท้ซะ
เอา เพราะอันนี้ของอันนี้ ของน้องมิกอันนี้
อืม
อืม
แต่ของเขาเองอะมัน มันหักแล้วก็
ฉะนั้นแหละเขาเจ้ามักแบบนี้เลยนะว่าสัน
เออ
ได้ก็เนาะว่าอันสร้างเฮ็ดเฮือนนี่ได้คักงาม
คักหลาย
ปูก็บ่ห่าง ปู
งามบ่
ปูมาแต่หลังตู้ปูมาแต่หลังแต่ละหลังน่ะห่าง
อืม
สิบสี่บ่ได้ ห่างสองหลังสองหลังสามหลังมานี่ห่าง ห่างเบิดกูหลัง
หลังที่ห้าจังดี
นี่หลังนี่แหละบ่ห่าง หลังนี่เฮางบเฮาพอเนาะ
งบพอ
เอองบบ่พอมันก็ทำตามงบหั้นแหละ
โต โตนั่นพัดซาวแผ่นอยู่ในซาวแผ่นเลย
อืม
ว่า มันก็ห่านกันอยู่หั่นแหล้ว
อืม
นี่มันยังแข็ง
ก็ได้หาแบบงบบ่พอบัดนี้
อืม อืม
ต้มต้มมันบ่
อันนี้แบบเออเต็มที่แบบบ่ให้นั่น
อืม
ต้มมันอ่ะ ต้มต้มลำมันอ่ะเฮ็ดทุกวิธีทางเนาะ ลูกคือบ่นุ่งส่งให้ลูก โอเค
มาแล้วบ่ เราไปนำอยู่ไสก็
นี่เด้อยู่แคมป์ทงหน้าแล้ว
ใช่
ยังบ่เบิดเชยเนาะมะขามนี่
อ่า
โอ้สงสัยบักแดงก็ไปขึ้นนำกันบ่จักนี่
แม่นบักแดงก็ไปนำกัน
เอาบ่ได้อยู่ใช่บ่
เขา
อืม
อ้าว
ขึ้นมะขามอยู่
มันจะมาเกิดของเขา แต่เกิดนอนผู้เดียว
อืม
นอนไขว่ห้างเลย
จะนำ <laughs> จะนำมันเก
นอนไขว่ห้างเลย ที่มันบ่มีแนวเจาะมันลำบาก ซื้อสว่านแบบชาร์จแบตนี่ก็สิคักเนาะ
แม่นจัดไว้แน่เจ้าก็นี่
อืมนี่คือบ่เอา
อืม
จังอัน
ไว้นะ
เอาเผื่อมีงานต่อไปได้ซะ เว้าคอยบอกแต่พู้นน่ะแต่งานก่อน
เนาะ
มันจะได้งาน
อืม
สบายเจ้าของ
เตรียมไว้แน่เครื่องมือน่ะว่า
ยังสิมีอยู่บ่
ว้าวว้าวใครสิมองเห็นอนาคต
ครับ อนาคตเนาะ เนาะ
เกิดถ้ามีเคสใหม่บ่
อืม มีอยู่ดอกมันก็มีไปเรื่อยๆ
มีเคสใหม่มีงานใหม่เข้ามาอีกเด้ซิ
มันมีงานใหม่จั่งสิซื้อบ่
เสียง
ไผ เออ บักสองคนน่ะ
ใคร
บักขี้ดื้อสองอันนั้นน่ะ
เสียงใครคือเสียงเด็กน้อยใช่ปะ
บัก
ว่าดู
แป๊กกับบักขาว
บ่
มันคือเสียงคือเสียงเด็กน้อยใช่
ตัวตึงบ่
ตัวตึง
ค่ะสั่งสอนระยะนะ ย่านไหนเด็กโอ้ย ทำเสี่ยว
อืม
เสี่ยวมันผู้หนึ่งแล้ว ความดื้อความมึน
อ๋อ
จะว่าไกลบัดติโทบ่จัก วันนี้นะเนี่ยไกลๆอ่ะเพิ่นนาทีไกลจักมาแล้วบ่
แล้วทุ่งนานี่ก็เลี้ยวไปก็เห็นเขาอยู่หั้นนะนั่นน่ะ
เจ้าเห็นอยู่บ่
บ่
<coughs> มาแล้วแหละ แบกกระสอบมะขามมาแล้วแหละ
ใช่
โอ้
เออพุ่นน่ะผู้เพื่อนน่ะ
กระทัดรัดดี
หมอเมียเลย หมอเมียน่ะ หมอเมียซื้อกระเต๊ะพวนนะสิจ๊ะ บ่แม่นแม่นบ่
กระเตาะในนั้นมันก็แบกนำกันนั่นแหละนะ
ได้
<coughs> ได้คนละกระสอบพู้
บักแดงหั่นน่ะฮะ
เออแล้วก็ยังแบกกระสอบมะขาม
เออ เออเห็นก็เห็นแล้วกัน ถ้าเราบ่คือบ่สิลง เบิ่ง เบิ่งน้ำในหอดก่อนเนาะ
โอ้พวกนั้นเพื่อสิเก็บมะขาม
อืมน้องแดง แดง เติ้น ท้องมันใหญ่มันก็แบกมะขามมาเนี่ยเนี่ย อ้าวปรุงมาปรุงมามันหนัก แต่แต่ปรุง
หนักท้องหนักไส้แล้วบัดนี้
โอ้ย ยังบืนอยู่
โยกบ่เบิ่ง
ลากอีก เขาอันขึ้นมาค้ามาแกะปันกันบ่พวก ขึ้นมาค้ามาแกะปันกันบ่ ฮะ เห็นได้น้องแดง
ยันยันมันหลุด
แดงสบายดีปลาลุงดูฮะ
ใจดีปะลุง
ไปเอามาแต่ใส่มะขามนะ ฮะ
หมอแม่
บ่ เอามาแต่ใส่
กระสอบกับคนนี่สับแล้ว
<coughs> เอ้า
บ่เห็นใช่บ่
โอ้ผู้ฟังตาเนาะ
เออ เกือบ อีหลากอีเรือมา
เกือบไป
ไผว่าไปแขวนไว้แนวนั้นน่ะ
อ่ะเจ้าของเขาจะเห็นไหม
โอ้ไปอันจังนำตกถือหัวตัวเองไงน่ะเนาะ
เออ มึงดูเอาตังไปแขวนนั่นเอาลงมาเอาลงมาตังน่ะสินั่งนี่
อืม
ไปใส่คนคนเถาะ
ไปตั้งแล้วไปก่อไว้ไปซั่นเนาะ
ลูกไปเอาเอง
ขอบใจขอบใจ
เออ
บ่ได้ใส่ได้บอกซื่อๆ
ขามส้มบ่ขามหวาน
ความชม แกะขาย
เออผัวน่ะยังไปเอาอีกซะบ่
ยังอีกชอบหนึ่งเนาะบ่
ยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดเหลือสองหนึ่ง
เออ
เอานั่งแล้ว
เมื่อยบ่ก็คือเศร้าโพๆแท้
ดู
เมื่อยแล้ว
อ่า
ฮ้อนเนาะ
โอ้ย
คันคันเป็นข่อยเขาบ่แบกซะข่อยจะให้ผัวบ่ไปแบก
อืม
แบกนำกันแล้วมันจังบ่หนักเบิ่งชิมมันก่อน
ไม่ เบิ่งในกว่าทองบางใหญ่เนาะต้องสิเจ้าของก็สิบ่รอดเลย
เออเราคือสิเมื่อยแฮงข้าวบก น้ำก็บ่พากันเอาไปไปจัก
เมื่อย
น้องเติ้น สบายดีอยู่หะ
พี่มันยามานั่งวัน
เออ เมื่อยแฮง
ยามานั่งวันยามาอีก
ปล่อยให้อันนั้นก่อน
ขอใจ
ให้พักผ่อนก่อนเราอันนั้นก่อน
อืม ยังถอนหายใจใหญ่เดี๋ยวจะได้
เป็นลม
เป็นลมเป็นแล้ง
อืมชมแท้นี่
เห็ดเฉียวมัน
อยู่แบบ ทำกลางทำหยัง กกดิกกเดียวบ่ กกเดียวบ่ถึงจะเอามานี่
บ่เข้าใจเด้
เข้าใจนะฮะ
อืม
ฮะ
บ่จักเนาะ
มีแต่ผู้เข้าใจยากๆในสองคนนี่พอสำคัญ
อยู่นำกันเราเข้ากัน ทางเข้าใจอ่ะ สื่อสารกันลำบาก
เออ
คนละภาษา ใกล้บ่อนไปเอานะ
ไก่นี่ยังไก่ไก่นี่
ใกล้ๆนี่นะ
ภาคบ้านบ่ข้างบ้านนี่บ่
ธนานี่
ทุ่งนานี่บ่
เออ
อืม
ไผอันนี้น่ะจำได้บ่ บ่าวหยัง
จำได้บ่
ลืมแล้ว
ลืมชื่อแล้ว
ลืมแล้ว
นานมากเขายังจำบ่ได้
อืม
อันนี้ก็ได้แต่บ่าวเพิ่น
ใช่
นี่นะนี่
เออ
<laughs> ถามมึงก็
อืม
พากันกินข้าวเที่ยงแล้ว กินข้าวแล้วไปไสแดง
<laughs> เออเนาะ
<laughs>
อืม
มาดย่างนี่ได้แล้วได้
<laughs>
เออ
สิสิดผมหน่อยหนึ่ง
เออ
อืม
<laughs> อดีต
มะขามชุมเจ้าเองบ่
ขามาลู
เพิ่นเอาให้บ่
ให้เป็ดโล
อืม
เขาซื้อโลในใดเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้อ่า
โอ้จังมัน ว่าน้องมิกเขาซื้อโลในใดเดี๋ยวนี้
พัน
ฮะ
ฮะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ครับมามาส่วนในซื้อนี่แหละ เขาเขาแกะให้เลยเจ็ดโลฮะ
อ๋อบ่ชวนมาซื้อ
เจ็ดพันเขาคงเขาให้
เขามาซื้อฮอดพี่น่ะโลเจ็ดพัน
เออ ข้ามลาวซื้อเลยคอยขึ้นไปบักนะ
แสดงว่าอยู่เมืองชนมันต้องมี
บักเลยแกะ แกะแล้วขายให้ลาว
อืม
บ่ไปบ่ใกล้
อ๋อมะขามเราซื้อน้ำกกแล้ว แต่พวกนี้น่ะรับแกะขายให้เราเก่า
อืม
อื
สบายดี
ม
อืมๆสบายดี
เอ้ย เราอัน บอกง่ายๆว่าขายให้ผู้อื่นก็บ่ได้เดะ
นี่สบายดีทางไหนเนี่ย สบายดีกล่องทางไหนเนี่ย
สบายดี เอฟ ซี
เออ
เนี่ยเพราะว่าต้องอัน ขายให้เราอย่างเดียวนะเพราะว่าเราไปซื้อน้ำกกมันไว้แล้วเนาะ
อืม
เออ
เราสวนเป็นพ่อค้าได้สิมื้อ
เนาะเราพัฒนาตัวเองเนี่ยเนาะ
ซื้อมะขาม ซื้อมะขามแล่นตลาดน้อย ขายของขายของตลาดเบิดแล้วก็ซื้อมะขามไปต่อ
อืม
เอา
อืม
นั่น
เอาทุกอย่างเนาะ
อ่าขายแล่นตลาดแบบเฮ็ดแบบบ่เสียเวลาเลยนะ แล่นตลาดเบิดแล้วก็แม่นเอาแก่มะขามกลับมาอีกว่า คือเราซื้อแล้วเราก็เข้าไปขายอยู่เมืองชนต่อ จากมา พอเราไปขายแน่นห้านเขายังได้หกพันโอ้โห
ฮะ
มะขามเขาแหละหลักสามนะ
โดดไป
ไป
อืม
อืม
อ๋อ
<coughs>
ปอกรถเลยค่ะ ไปปอกปอกรถ
ยังเมื่อยบ่ เบิดแล้วบ่บัดนี้
หมดแล้ว
ในต้นก็บ่เหลือเลย
บ่เหลือ
เออ
ทำมะขามมันแห้งหลายเนาะ
มะขามบ่ค่อยเป็นนวลปานใด บ่ค่อยนั่นปานใด
แล้วก็กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้ กินข้าวเช้ากับหยัง
กินกบกินปลา
อืม
หึ
กินของปลา
กินปองปลา
กินลงปลา วันนี้มันไปหากินเนาะ
โดย
ไปหาเงินมื้อนี้ <coughs> โอ้ย เสียบักเสียบักปอง
ไม่ใช่บ่
อ่าไปนำกันตักต้อตักต้อได้หมอสองคน
เพื่อนหลังนี้เหรอวะ
อ่า
น้ำตก
อ่า
อืม
แม่หายน้ำหลังนี่ <coughs> อะไรอยู่อ้าวนะแม่ลูกนะ มันหายเองนี่โอ้เก่าคลิปอยู่นี่
<coughs> ลูกลูกเราคัน คือนานเช้าแต่พากันคันกะ
เอา โอ้ยเป็นเท่าใดเดือน
มันมันมันราคาเนี่ย
เออ สิแม่นบ่จัก ย้านเขากินปลากินหยังคือเว้าน่ะบ่คลำ
กินบ่คลำ
อืมมันเลยบ่เศร้าจักเทื่อ
ปลา แม่นปลาก็ต้องเลือกกินนะ
พวกนี้ก็ขอแต่ว่าแต่มีกินก็สัตว์เรียบ
อืม มีกินน่ะกินโลดนะเบิ่ง
เขาบัดบ่คลำเนาะ งานเข้าอีแหละ
เออเด้อเสียงลูก คันแฮงนะแต่เบิ่ง
ดังแฮง
เฮ็ดกินหยังเนาะนะ
โลเจ็ดพัน มันบอกแกงเขียดเพิ่นแกงเขียด น้ำนี่บางหันก็หลายช่ำมะขามน้ำนี่เนาะ น้ำนี่ได้แต่บ่แม่นโตของเจ้าบ่
โอ้ยเขาขึ้นเขาขึ้นบ่ได้หลาย
แม่
เออ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละมันก็เยอะก็ยาวพอสมควรแหละมื้อนี้น่าสิสำเร็จอันนี้นะบ่มีหยังแล้ว แล้วมื้อนี้เนาะเสร็จ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลดมื้อนี้ หรือคันยังก็สิยังหัวคันไดหั้นแหละมื้อนี้เขาก็น่าสิได้ลงมือเฮ็ดอยู่หัวคันไดก็ดีเพราะว่าไม้ก็มา
สิแล้วเบิดแล้วนำมื้อนี้เนาะ
ไม้ก็มาครบแล้วเด้
ทางเทิงนี่แล้วเบิดแล้วเนาะ
<coughs> แล้วเบิดแล้ว
แล้วบ่แล้ว เหลือแต่คันไดอย่างเดียวนี่แหละ
<coughs> ไม้ก็มาครบแล้ว <coughs> ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะตูบนี่ก็สิเป็นตูบในตำนานนี่แหละจังน้อยนี่ก็นี่สิเหลือไว้แต่ความทรงจำอืมพอแล้วนี่ก็แทรกเข้ามากเอาเลยตูบนี่ก็ดี
ดีแล้วนะเลยความทรงจำจะแบบมันอันนั้นในเฮือนอะไร
แม่นบ่น้องเติ้นอ้าวสบายดีน้องมิงน้องเติ้น
ว่าครั้งหนึ่งเคย
เด้อเด้อเด้อ
เคยลำบากอยู่ตูบน้อยๆ
อ่า